I look at my badge. This is actually a piece of metal. I teach this to recruits. I pull this out and I say, you know what? This is the material things. This is made from copper, aluminum, maybe some steel, worth about $300 if you want to buy it off, black market, fake. But this badge to me is priceless.
ที่อัลทาดีนาทาวน์แอนด์คันทรีคลับ เมืองอัลทาดีนามลรัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อค่ำวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตำรวจ LAPD เชื้อสายไทย พีท พีรพงษ์เพิ่มแสงงาม และครอบครัว ได้จัดงานเลี้ยงฉลองกับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ ในสายงานอาชีพตำรวจเมืองนครลอสแอนเจลิส ซึ่งเขาได้ทำต่อเนื่องมากว่า 20 ปี และเพิ่งได้ยกย้ายมาสังกัดของหน่วยกู้ระเบิด โดยจะเริ่มปฏิบัติงานให้กับหน่วยสุนัขเคนายในขั้นแรก
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันงานผมนะครับ งานที่จัดขึ้นมาก็เพราะว่าเป็น บางสิ่งบางอย่างที่ผม ได้ประสบความสำเร็จได้เข้าหน่วยกู้ระเบิดนะครับได้เข้าหน่วยกู้ระเบิดได้ใน ตำรวจในกรมผม ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เข้ายากมาก เพราะเหตุนี้ครับผมรู้สึกภรรยาผมภูมิใจมากก็เลยได้จัดงานนี้ให้ผมขึ้นมา ผมก็เลยก็ดีใจด้วยนะครับที่ได้มางานนี้และผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้มางานนี้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนที่ได้มางานของผม เพราะว่า ผมประทับใจมาก เพราะว่าวันนี้มันตรงกับวัน long weekend นี่คือ 2 วันหลังจาก Thanksgiving ทุกคนก็ยังมางานผมเสียสละเวลาให้ผมขอบคุณในน้ำใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ
และในค่ำนั้นได้มีอดีตผู้บังคับบัญชาจากสถานีตำรวจเมืองลองบีช พร้อมด้วยนายตำรวจอีกหลายท่าน รวมถึงกงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิส เจษฎากตะเวทิน ชาวไทย และสื่อมวลชนไทยท้องถิ่น ไปร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวน มาก
Thank you everyone for coming out tonight. We're going to play.
Hello, I'm retired Captain Gregory Allen of the Los Angeles Police Department. I had the honor of working with Pete, and I am so very proud of him as a police officer, as a father, and as a representative of his community. Pete is humble, courageous, and a very confident man who's done so much for the community. So Pete, congratulations. Thank you so much for your service to both LAPD and the community.
We've had a tremendous honor tonight here to honor Pete Persangam. Pete's been with the police department in Los Angeles for many years. However, he's just realized his dream of being able to join the bomb squad. Pete's worked very hard at this, and I can't think of a better person to be in that role.
It's a dangerous job, but Pete goes into it with his eyes wide open. Pete's been a tremendous tactician, a trainer, a mentor, and a friend to so many within the Los Angeles Police Department for a very long time. Pete's a leader. He's humble, he's competent, he's compassionate. He's everything you could possibly want in a police officer. So we congratulate Pete as he takes it to the next level. I understand he's the only Thai American police officer on a bomb squad in the United States. So that in itself is a tremendous honor. But regardless of whatever rank Pete attains, Pete is a leader in the eyes of all of us at LAPD. Pete is the consummate professional. Pete, congratulations, and thank you for all that you do.
แต่ตอนนี้หรือว่าบางทีเนี่ยฮะสถานีตำรวจเนี่ยโทรมาพวกนักสืบโทรมาหา ผู้กำกับผมเนี่ยผู้กำกับผมบอกให้ไปได้เลยเพราะว่าท่านให้ความเมตตาชุมชนไทยมาก แต่ตอนนี้ผมทำงานหน่วยใหม่เนี่ย หน่วยเนี้ย มันปลีกตัวออกไปไม่ได้เพราะว่ามันต้องทำกับกรมตำรวจ ระหว่างประเทศอย่างเช่น FBI TSA แล้วก็ Homeland Security ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมจะปลีกตัวออกไปเนี่ย ผมจะปลีกตัวออกไปลำบากมากครับ นะครับคงปลีกตัวไปไม่ได้แล้วนะครับ หน้าที่การงานของผมเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นผมขอให้โดยเฉพาะยิ่งพี่ๆที่เขียนหนังสือพิมพ์นะครับอยากจะให้เรียนให้ชุมชนไทยทราบด้วยว่าอย่าโกรธผมนะครับอะไรที่ผมช่วยได้ผมจะช่วย แต่ว่าถ้าผมช่วยไม่ได้หวังว่าคงเข้าใจนะครับขอบคุณครับ